กินโคก ตัด เชอะเชอะ ตึ๊ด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  <laughs> พี่น้องเดี๋ยวยายติ๋มกสิตอกขอตัวจบคลิปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวยายติ๋มสิมากินต่ออยู่ เออบ่ได้กินต่อมากินขนมจีนจ้า กินยำขนมจีน แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มก็สิมาก้อยข้าวปุ้นจ้า หรือว่ายำขนมจีนนะคะ ยำขนมจีนใส่ปลากระป๋องพี่น้อง แล้วก็หมูยอนะคะ <laughs> หมูยอที่ทำเองค่ะ เครื่องปรุงจ้าพี่น้อง ก็สิมี ข้าวคั่ว พริกป่น อันนี้ยายชูนะคะ น้ำปลา ถั่วฝักยาวหั่น ต้นหอมผักชี น้ำปลาร้าอันนัวๆของเรา แล้วก็หอมแดงหั่น หมูยอหั่นค่ะ หมูยอนี่ทำเองนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า
เราก็มาลงมือกันเลยพี่น้อง เริ่มจากยายติ๋มสิใส่ข้าวคั่วก่อนจ้า ข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะเด้อจ้า พริกป่น1ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าไม่พอค่อยใส่ใหม่ค่ะ แล้วก็ผงฟุ้งฟิ้งของเรานะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ชูรสเฮา แล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาร้าอันนัวๆของเราค่ะ2ช้อนพี่น้อง แล้วยายติ๋มก็สิใส่หอมแดงเลยจ้า ใส่น้ำอุ่นนิดนึงนะคะ คิดว่าจะต้องเติมเกลือแล้วพี่น้องเลย
คิดว่านะคะ ต้นหอมผักชีลงเลยค่ะ ถั่วฝักยาวลงเลยค่ะ
คนๆค่ะพี่น้องมานี่
ยายติ๋มก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ปลากระป๋องแล้วก็ หมูยอของเรานะคะ ที่เราหั่นไว้แล้ว หมูยอที่ทำเองค่ะ แซ่บ
ซิมเบิ่งก่อนจ้า โอเคแล้วค่ะ อร่อยแล้ว แล้วเราก็เอาขนมจีนเราลงเลยค่ะ ขนมจีนลงแล้วก็คนๆนะคะ
ซิมเบิงจ้า จืดนิดนึงพี่น้อง แม่นความยายติ๋มว่าอีหลี ยายติ๋มสิใส่น้ำปลาจ้ะ นิดนึง เพราะว่าเราเติมน้ำมันก็เลยจืดนะพี่น้อง ถ้าเราบ่เติมน้ำมันสิพอดีเลยจ้ะ ถ้าบ่เติมน้ำมันก็สิ เส้นมันสิติดกันไหม เราต้องเติมน้ำจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ จัดจานค่ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง มามาจ้า แซบนัวร์ครัวยายติ๋ม สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินก้อยข้าวปุ้น ใส่ปลากระป๋อง ใส่หมูยอนำยายติ๋มเด้อจ้า แซ่บๆด้วยกันนะคะ หรือว่ายำขนมจีนค่ะ ผักกะสิมีแตง มีแตง มีขึ้นช่าย พริกหวาน แล้วก็หน่อไม้นะคะ ผัก <laughs> มาจ้า มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง แซ่บจ้าพี่น้อง แซ่บ ทำเองกินเองนักเลงพอนะคะ <laughs> หมูยอก็เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย แซ่บ หมูยอจ้า เฮาอยู่เมืองนอกเฮาต้องเฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เฮ็ดกินก็บ่ได้กิน ถ้าแม่นอยู่เมืองไทยนี่ยายติ๋มบ่เฮ็ดได้ สิซื้อกิน มันสะดวกนะ <laughs> สะดวกสบายทุกอย่างเนาะ เมืองไทย เดินเข้าเซเว่นก็ได้กินแล้วเนาะ กินแกงพริกหวาน สิใส่มือก็ยันแซบตาพี่น้องเอ้ย <laughs> พอจับตาแล้วมันก็จะแซบตา <laughs> แสบตานะ หลายปานนี่ก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย หลายคักโพด <laughs> กิโลกว่า หมูยอ ก้านขึ้นช่าย ยำขนมจีนใส่ปลากระป๋อง ใส่หมูยอ มันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หน่อไม้ หน่อไม้กระป๋องพี่น้องนะ ยำในบ้านเฮาหน่อไม้สดแล้วเนาะ ไปหาแล้วก็มาต้ม อัดเฮ็ดหน่อไม้อัดไว้ เผาไว้ ไว้ถ้าเฮ็ดหน่อไม้เคี่ยนเนาะ ซดน้ำ ใส่น้ำไว้ซด <laughs> สูตร ข้าวปุ้นเต็มปากเว้าบ่ได้พี่น้อง <laughs> ต้องให้ปากว่างซะก่อนจั่งเว้า แซ่บพี่น้อง หมูยอเฮ็ดเอง รสชาติเฮาปรุงเองเฮ็ดเองเนาะ มาเข้าปากเฮา มักรสใดเฮาก็ปรุงเอานะ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ มาเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมากินนำยายติ๋มเด้อ ทั่วทิศสารทิศทั่วโลก <laughs> คันให้เอิ้นชื่อเอิ้นบ่ครบดอกพี่น้อง หลาย หมู่ก็ได้ ใส่น้ำไว้สูตรเด้อพี่น้อง ใส่น้ำหลายๆ <laughs> ถ้ามักสูตรวะ ถ้าบ่มักน้ำหลายก็บ่มักสูตรก็บ่ต้องใส่หลาย <laughs> กินโคก แป๊บ เชอะเชอะ ตึ๊ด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  <laughs> พี่น้องเดี๋ยวยายติ๋มกะสิตอกขอตัวจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวยายติ๋มสิมากินต่ออยู่ เออบ่ได้กินต่อ มากินขนมจีนจ้า กินยำขนมจีน เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปพี่น้อง ยายติ๋มก็ขอตัวจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะทุกคน โชคดีแข็งแรงร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>